การมีเพศสัมพันธ์ไม่ทันเสร็จก่อนอาซานจะเสียสิทธิ์การถือศีลอดหรือไม่
ฉะนั้นสามีภรรยาที่ร่วมหลับนอนกันอยู่ปรากฏว่าได้ยินอาซาน อิสลามต้องทำยังไงครับ เขาต้องหยุดทันที
สวัสดีแฟนเพจทุกคนนะครับ วันนี้เป็นวันที่สำคัญมากๆนะฮะที่เราได้มีโอกาสนะครับมาพูดคุยกับอาจารย์บับลีอับดุลเราะห์มานนะครับเราย้อนกลับไปนะครับก่อนหน้านี้เองผมเนี่ยนะฮะได้มีโอกาสติดตามแล้วก็ดูคลิปการบรรยายของอาจารย์มาโดยตลอดส่วนตัวแล้วชอบมากกับลีลาการบรรยายเรื่องธรรมในเรื่องของศาสนาแต่ก็ มีกลุ่มแฟนเพจที่เป็นวัยรุ่นแล้วก็คำถามคำตอบของอาจารย์วันนี้นะครับเราก็จะมาถามเพิ่มเข้าห้วงรอมฎอนนะครับตรงนี้เองก็อยากจะถามอาจารย์ก่อนว่าอาจารย์เป็นคนที่ไหนเป็นมายังไงที่ได้มาจัดรายการหรือว่าบรรยายธรรมทางด้านศาสนาตรงนี้ครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับก็เรื่องราวเป็นมายังไงจริงๆผมเนี่ย นะครับคุณแม่เนี่ยจะเป็นคนทางภาคกลางนะครับภาคกลาง นะเติบโตในกรุงเทพมหานครนะครับส่วนคุณพ่อก็จะเป็นคนปัตตานีนะครับ แล้วก็เดิมๆทีเดียวก็ไม่ได้ตั้งใจจะเป็นคนบรรยายศาสนานะครับ ผมต้องการตั้งวงดนตรีมากกว่า นะครับจริงๆแล้วเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะผม
ฉีกไปมาก ฮะ
ใช่ฉีกมากครับเพราะว่าผมเริ่มเล่นกีตาร์เล่นอะไรตั้งวงกับเพื่อนแต่ก็มีจุด พลิกผันหันเหนะครับ จนอัลเลาะห์ให้เลือกให้ผมได้มาสู่วิธีการบรรยายก็เลยไม่ต้องแปลกใจนะครับทำไมการบรรยายผมอาจจะมี ไม่เหมือนคนอื่นบ้างอาจจะเสียงดังอะไรบ้างอาจจะติดนิสัยมาจากนิสัยเราก่อนๆนู้นด้วยครับอัลฮัมดุลิลละห์ก็ได้ทำงานมาจนวันนี้ครับ ครับผม
เนื้อหาสาระมาบรรยายแต่ละครั้งเนี่ยรู้สึกว่าอาจารย์จะเน้นในเรื่องของการเข้าใจ การเข้าถึงในส่วนของวัยรุ่นหรือว่าพวก กลุ่มแบบสุ่มเสี่ยงเพศตรงข้ามอะไรเงี้ยอาจารย์จะมีข้อมูลตรงเนี้ยแล้วไปอ้างอิงในเรื่องของศาสนาด้วยมันมีในตำราหรืออาจารย์ต้องมา
ครับ
adapt เข้ากันยังไงครับ
ครับจริงๆเรื่องของวัยรุ่นเยาวชนในตำราเรื่องของอัลกุรอานหรือคำสอนท่านศาสดามุฮัมมัดมีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าในบางจุดที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยเราก็อันนั้นคือที่กล่าวไว้มีอยู่แล้วมันคือเป็นเหมือนรากฐานเดิมๆกฎเกณฑ์หลักๆแต่ทีนี้เวลามันเปลี่ยนไปวัยรุ่นสมัยก่อนจึงไม่เหมือนวัยรุ่นสมัยนี้ครับ หน้าที่เราก็ต้องเอามา adapt ให้เข้าและให้คนสมัยนี้เข้าใจหลักการในอดีตให้ได้ครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นโจทย์หนึ่งที่ท้าทายครับว่า เราจะให้วัยรุ่นฟังศาสนาแล้วไม่หลับอันนี้เป็นเรื่องยากมาก นะครับผมเลยต้องพยายามเรียนรู้จากพวกเขานั่นแหละครับ จึงมันรู้สึกว่าผมไม่ใช่อาจารย์พวกเขาแต่พวกเขาคืออาจารย์ของผมอีกทีหนึ่งครับ
อืม
นั่นแหละครับก็เลยต้องมา
อืม
adapt เข้าเพื่อให้เขาได้กินมันง่ายๆและก็ย่อยง่ายๆไม่ต้องผ่านกระบวนการคิดที่มากมายจนไม่เข้าใจครับผม
อืมเอาล่ะเข้าห้วงของเดือนรอมฎอนแล้วอาจารย์ในฐานะที่เป็นเพื่อนต่างศาสนากันเนี่ยครับผมก็อยากจะมาสอบถามเพื่อเป็นความรู้ด้วยนะครับก็เป็นคำถามข้อสงสัยที่อาจจะไม่ใช่คนศาสนาเดียวกันแต่มีความใคร่อยากจะรู้นะครับก็คำถามแรกก็คือ
นั่นแหละครับ ครับ ครับ ยินดีครับ ครับ รอมฎอนจริงๆมันก็คือชื่อเดือนหนึ่งใน12เดือนนะครับที่อัลลอฮ์ได้กำหนดเอาไว้ทางศาสนาอิสลามนะครับ นั้นรอมฎอนคือชื่อหนึ่งและในเดือนรอมฎอนมันมีการปฏิบัติศาสนกิจเรียกว่าการถือศีลอด ฉะนั้นการถือศีลอดภาษาอาหรับเราเรียกว่าซียามนะครับ ฉะนั้นเวลาพูดว่าถือศีลอดเนี่ยเราจะเข้าใจว่าคือการอดอาหารอดน้ำ จริงๆการถือศีลอดของอิสลามที่ต้องการจริงๆเนี่ย อัลลอฮ์สอนให้เราระงับในทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นอาหารน้ำหรือว่าพฤติกรรมนิสัยเราด้วย นะครับสายตาปากคำพูดหรือหูอย่าไปฟังในสิ่งที่ไม่ดีอย่าไปดูสิ่งที่ไม่ดีนะครับ
อืม
เขาเรียกว่าข่ม นับซูหรืออารมณ์ฝ่ายต่ำตัวเองให้ได้
อืม
นี่คือเป้าหมายในการถือศีลอดครับไม่ใช่แค่อดอาหารอดน้ำแต่ว่าอัลลอฮ์ต้องการให้เราเนี่ยระงับ
อืม อืม
หรือถ้าพูดภาษาไทยง่ายๆกิเลสต่างๆเนี่ยเราต้องพยายามต่อสู้กับกิเลสได้ระงับอารมณ์ให้ได้ในช่วงถือศีลอดนี้ครับผม
อืม
ว่ายากไหมแน่นอนครับในเรื่องการอดอาหารไม่มีมนุษย์คนไหนชอบอยู่แล้วแต่ว่าอิสลามอย่างหนึ่งนะครับมันจะมีการเขาเรียกวอร์มกระเพาะมาเรื่อยๆแต่ละช่วงเทศกาลก็จะมีอาการถือศีลอดในเดือน มุฮัรรอมในวันนั้นวันนี้บ้างเพื่อที่ให้กระเพาะมันฝึกในการชินในการอดอาหารครับ
เนิที่เดียวเดือนนี้คือเดือนอะไรที่อาจารย์พูดเมื่อกี้อะคือเดือนอะไรครับ
ครับผม เดือนอย่างเช่นในเดือนมุฮัรรอมเดือนแรกเดือนที่1ของอิสลาม
เมนาเมษา
ในช่วงวันที่9นะครับอะไรต่างๆก็มีการถือศีลอดเรียกว่าเป็นการถือศีลอดจิตอาสาครับไม่บังคับ
อืม อืม
แต่ถือได้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี
กับคนที่เคร่ง
คือทั่วไปเลยครับผมอิสลามถือว่าใครต้องการอยากจะได้ผลบุญพิเศษก็ถือศีลอดหรือแม้แต่วันจันทร์พฤหัสในทุกๆวันทุกๆอาทิตย์นะครับจันทร์พฤหัส สามารถถือศีลอดได้ นะครับมันก็เลยเป็นการปรับตัวกระเพาะไปเรื่อยๆครับและเวลาเข้ารอมฎอนจริงๆเนี่ย
อืม
ก็จะใช้เวลาประมาณ3วัน2วันในการปรับวิถีชีวิตแป๊บเดียวหลังจากนั้นมันก็จะโฟลว์และไหลไปตามวิถีของมันได้เลยครับ
อืม
คือแน่นอนอิสลามถือว่าการถือศีลอดเป็นไฟบังคับนะครับ แต่กรณีที่เจ็บป่วยหรือว่าต้องเดินทางไกลนะครับก็อนุญาตให้ไปชดในเดือนอื่นได้ แต่ส่วนที่ผู้ที่ไม่มีอุปสรรคอะไรเลยอยู่บ้านเฉยๆ นะครับก็ไม่ถือศีลอดแอบไปกินแอบไปดื่ม อิสลามถือว่าค่าโทษแน่นอนครับอันนี้เนี่ยในวันอาคิเราะห์หรือโลกหน้าเนี่ยเขาก็จะได้รับความผิดในสิ่งที่เขากระทำไปตรงนี้ นะครับและอันนี้หนึ่งแต่ถ้า
อืม
ในบ้านเมืองที่มีอิสลาม ใช้กฎหมายอิสลามเต็มรูปแบบก็อาจจะต้องถูกลงโทษแล้วแต่ศาลจะพิจารณาว่าจะลงโทษแบบไหนครับ นะแต่แน่นอนว่าเป็นความผิดแน่นอนที่เขาฝ่าฝืน
อืม
ต่ออัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเดือนรอมฎอนเองครับผม
วิธีการหรือห้วงเวลาที่จะสามารถให้เขาชดเชยได้ปฏิบัติใหม่ในกรณีที่แบบแอบกินในช่วงเดือนบวชไหม
ครับ ครับอันนี้เนี่ยมันก็ต้องไปชดในเดือนอื่นครับหลังจากรอมฎอนหมดไปเขาก็ต้องไปถือศีลอดชดใช้ในสิ่งที่เขาขาดในเดือนถัดไปครับ
อืม
หลังจากวันอีดวันลายอนั่นเองครับก็จะ ไปถือชดใช้
ดับเบิลไหม เหมือนกับว่าแบบทำผิดไป 1วันต้องไปเพิ่ม2 วัน
ไม่ครับก็ถือ ขาดหนึ่งก็ถือหนึ่งครับไม่ครับ
อ๋อ
เท่าตัวเลยครับผม ใช่ครับใช่ครับ
แสดงว่าในส่วนของหลักศาสนาแล้วเขาก็มีในเรื่องของการ ปฏิบัติ แล้วก็ถ้าปฏิบัติไม่ได้เขาก็มีทางออกให้อย่างงี้
ใช่แต่ว่าความผิดนั้นน่ะ
อืม
มันจะยังติดเขาอยู่ครับ ฉะนั้นเขาต้องขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ด้วย นะฮะอภัยโทษต่ออัลลอฮ์ด้วยเพราะเขาจะไม่เหมือนกับคนป่วยแล้วไม่ได้ถือศีลอดครับคนเหล่านั้นไม่มีโทษแต่คนแบบนี้เนี่ยถือว่ามีความผิดถ้าอัลลอฮ์ไม่อภัยโทษให้เนี่ย
อืม
มันก็จะติดตัวเขาไปจนวันกิยามะฮ์หรือโลกหน้า จนวันนู้นเลยครับผม
อืม แค่ความรู้สึกมันก็ไม่ดีแล้วนะมีความรู้สึก
ครับ ใช่ครับ
ติดอยู่ในความรู้สึกตลอดเวลา
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อืม
อันนั้นแน่นอนครับผม
ครับก็จะมีในส่วนของคำถามที่มีการสอบถามเข้ามาของแฟนเพจนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เองนะครับทางช่องเราก็มีรายการ
ครับ ครับครับ
จัดเรื่องสุขภาพในเรื่องของเพศศึกษาครับโดยคุณอาจารย์หมอเป็นคนตอบมันจะมีฝากคำถามมานะครับโดยเฉพาะในเรื่องของคู่สามีภรรยา
ครับ ครับครับ คืออาซานเนี่ยคือการแจ้งเวลาละหมาดช่วงเช้านะครับในตอนหัวรุ่ง มันก็คือเส้นที่บ่งบอกว่าต้องเริ่มระงับ การกินการดื่มนะครับ ตั้งแต่หัวรุ่งหรือว่า ช่วงเช้าของวันหรือมุสลิมจะเรียกว่าการละหมาดซุบฮีนะครับ ฉะนั้นสามีปัญญาที่ร่วมหลับนอนกันอยู่ปรากฏว่าได้ยินอาซาน อิสลามต้องทำยังไงครับ เขาต้องหยุดทันทีแล้วสามารถที่จะถือศีลอดไปได้ครับ
อืม
แต่ก็ต้องอาบน้ำในการชำระร่างกายหรือ
อืม
มุสลิมจะเรียกว่าอาบน้ำยกหะดัษก่อนนะ แต่ก็คือต้องหยุดทันทีครับได้ยินอาซานปุ๊บต้องหยุดนะถ้าไปต่อนี่ถือว่าพลาดเสียสิทธิ์ในการถือศีลอดวันนั้นและก็ต้อง
อืม อืม
มีโทษปรับด้วย
อือ
อย่างเช่นเราถือศีลอดในรอมฎอน แต่ปรากฏว่าช่วงกลางวันเนี่ยไปมีเพศสัมพันธ์กับภรรยา นะครับอิสลามถือว่าหนึ่งบวชเสียแน่นอนศีลอดเสีย
อืม
และ ต้องมีการลงโทษด้วยนั่นคือหนึ่งอันดับแรกก็ต้องมีการปลดปล่อยทาสอันนี้อิสลามเนี่ยสอนมาตั้งนานแล้วนะครับในเรื่องของการปล่อยทาสให้เป็นไทแต่สมัยนี้เนี่ยเราไม่มีทาสแล้วฉะนั้นก็ต้องไปในข้อที่2ครับว่าเขาเนี่ยจะต้องเลี้ยงอาหารนะครับคนจน60คนนะครับแต่ละคนได้อาหาร1กิโลครึ่งข้าวสาร1กิโลครึ่งฉะนั้นให้อาหาร60คนนี่เป็นการจ่ายค่าปรับที่เขาได้ทำผิดเอาไว้แต่ถ้าเราไม่มีสตังค์นะครับไม่มีเงินที่จะไปซื้อข้าวสารขนาดนั้นได้เราก็ต้องถือศีลอด2เดือนติดๆกันครับเป็นการชดเชย
อือ อือฮึ อืม โอ้โฮ อืม อืม 1เดือนแรกที่ตามปฏิทินเดือนที่2ก็คือแถมติดไปเลยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับไอเดือนแรกเนี่ยก็คือไม่เกี่ยวแล้วหลังจากรอมฎอนจบเขาต้องนับเบิ้ลใหม่อีก2เดือนครับ
อา เป็น3
เป็น3 เดือน
โอ้โฮ
นั่นคือบทลงโทษที่เขาไป
อืมๆ
ร่วมหลับนอนกับภรรยาในช่วงกลางวันของเดือนรอมฎอนครับเพราะอิสลามจะถือว่าช่วงกลางวันรอมฎอนในขณะถือศีลอดเนี่ย
อืม อือฮึ
ห้ามมีเพศสัมพันธ์กับภรรยา แต่อันนี้บอก
อือฮึ
พี่นะครับว่าพี่น้องอาจจะสงสัยผมก็เคยเจอคำถามว่าแล้วกอดได้ไหมจูบได้ไหม
อืม
นะครับก็บอกว่ากอดได้จูบได้แต่ต้องใช้ระบบเบรก ABS อะครับ ถ้าเบรกไม่ดีอย่าทำครับเพราะว่าเสี่ยงในการหลุดไฟแดง
<chuckles> อืมๆแต่ห้ามจิตใจตัวเองไม่ไหว
ใช่ก็อย่าคนหนุ่มก็ต้องระวังนิดนึงเพราะบางทีเบรกจะไม่ดีเหมือนกับคนมีอายุ
อืม
ช่วงกลางคืนสามารถได้ปกติครับ
อืม
หลังจากที่เขาละศีลอดก็ได้เลยครับ แต่ว่าช่วงในกลางวันก็ไม่อนุญาตให้ทำครับเพราะมันเป็นการอยู่ในช่วงระยะเวลาที่เราถือศีลอดอยู่ครับผม
เป็นการสนทนาที่เป็นครั้งแรกกับอาจารย์ในฐานะที่เราเป็นแฟนคลับติดตามอาจารย์อยู่นะครับก็อยากจะให้อาจารย์ฝากนะครับว่าสามารถติดตามอาจารย์ได้ทางช่องทางไหนบ้างครับ
ครับ ก็สามารถติดตามนะครับไลฟ์สดในการบรรยายได้เพจผมเลยนะครับอาจารย์บับลีอับดุลเราะห์มานนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผมก็ ครบถ้วนนะครับกับคำถามที่แฟนเพจหลายๆคนฝากมามีโอกาสวันหน้าเราจะเชิญอาจารย์มาคุยกันอย่างเงี้ยกันเรื่อยๆนะครับก็เป็นการ
ยินดีครับยินดีครับ
ตอบปัญหาเน้นเลยว่าเป็นคนรุ่นใหม่เด็กวัยรุ่นนะครับก็สามารถ inbox เข้ามาได้นะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลก์กดแชร์แล้วก็ฝากติดตามทั้งอาจารย์แล้วก็ทางช่อง
ดีครับ
Smile Channel ได้นะครับตามช่องทางนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ